สัตว์เดรัจฉาน
จริงสิ ข้าก็เป็นสัตว์ เสียดาย ที่แกไม่ได้เป็นสัตว์เหมือนกัน
มันไปแล้ว มันไปแล้ว แล้วเรายังมีชีวิตอยู่ ขอโทษเถิดค่ะ ดิฉันดีใจ จนพูดไม่ถูกว่า เรายังมีชีวิตอยู่ทั้งสองคน ดิฉันคอยดูมือของเธอ ที่ถูกเชือกมัดจนเลือดออก เธอคงทรมานใจเหลือเกิน แต่ดิฉัน อยากจะบอกให้เธอทราบว่า